คนไปทำอะไรก่อน <laughs> คนไปทำอะไร ไปทำอะไรที่นี่ เคยบินลงครั้งเดียวมั้งแล้วก็โดนเขายิงถ้าจำไม่ผิดหนีได้อะจำได้ว่านานอยู่
ไม่รู้
หนีเขาได้นาน
เอาแต่ไม่เห็นมีคนลงเลย
มันไม่มีของไง <laughs> ก็เลยถามว่ามาทำไม มาแล้วมีคนมาเขาลงอ่ะ
สำรวจ
ชิบหายแล้วไม่มีปืนอ่ะ
สำรวจ
หุย หุย
เราได้ยินเสียงตีนแต่ตีนคนอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
ข้างบน อ๋ออันนี้คือเกาะเก่าเหรอ
ใช่เกาะเมื่อกี้แหละ
ไม่เกาะไอ้นั้นที่เราเคยลงตอนแบบเก่า
ใช่ใช่ ระวังนะใครยิง ใครยิงใครอ่ะ
นี่เก็บมันยิง เก็บมันยิง อยู่ไหนกิจ ไหนวะเข้าตรงไหนวะ
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
ทางไหนวะ ซ้ำเลยซ้ำเลย แต่ตอนนี้ลงไปไม่ได้อะทำไม เคยขึ้นมาครั้งเดียวอ่ะลืม มันลงมาคนเดียวนะโอเค มันปล่อยเพื่อนลงไอตัวนี้
มีที่ชุบไหม
ไม่มีนะ มันมีแต่ข้างล่างอ่ะต้องลงไปข้างล่าง
ลงยังไงอะ
แป๊บหนึ่งนะ ใส่เมาส์มีปัญหาเว้ย
ลงยังไงวะ
ต้องโดดลงปะถ้าจำไม่ผิดได้ไงโดดลง เอาละ เขามียิงกันอยู่ข้างล่างอ่ะทำไม
อะไรก็ลง
ข้างล่างเลยพายุอ่ะ โดดลงมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมาเก็บเพื่อน อ้าวโดดลงได้เลยเหรอ มีสลิงยัง
โอ้โหมองไม่เห็นหน้าไกลจอเกิน
นั่น ดุกดุกดุกนั่นน่ะเห็นไหมบนฟ้า มันลงมาตัวเดียวด้วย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 
อ๋อนี่ไงประชิดเลย ก่อแตกแล้ว100 กว่า140แฮ่ทำไมนายต้องทำงี้กับเรา นายสร้างมาอย่างงี้ แล้วนายขึ้นไปอยู่ข้างบนเราขึ้นยังไงอะ
มันอยู่ตรงนี้
ขึ้นไปไงอะ
มันอยู่ตรงนี้เอ้า
เอามันตายมันตก
มันตกต้นไม้มันตกต้นไม้ตาย ไม่เห็นสบายแล้วมันโดดลงอ่ะ
<laughs> ขอจัด setup คอมก่อนนะทำไม มัน อุ๊ย ชิบหาย ไม่กระทบ
ในเขตเหรอ
เอาขึ้นยังไงวะเนี่ย
ในเขตเหรอ เขตนี่
นิดนึงนะ คือมันมีปัญหามองไม่เห็นเลย จอไกลโพด เคาะเขาไม่โดน มี sniper นี่วะ เอ้า ไอ้ดู ยิงเขาถือ sniper ไม่เอายิงเขา
เราก็ยิงกันเต็ม ไม่ทำอะไร
น็อกหนึ่ง ตายตีหนึ่งเหลืออีกตีหนึ่ง ใครมันบินเลยนักหนาเนี่ยตีใหม่
เอ้ย
มันขึ้นเกาะอะ มันขึ้นเกาะไปละ ขึ้นไปทำไม ใครมี scope เอ้ย ไม่ใช่ใครมี scope เกมอะไรเนี่ย ใครมีกระสุนบ้างครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีของเลยครับตอนนี้ บอเบ้เลย ใครไม่รู้ฟาร์มด้วยตอนนี้
ไม่ใครยิงเรา
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ข้างบนข้างบน
ใช่เหรอ เอาจริงด้วย
มันเจ็บ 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 กูก็เจ็บ กระสุนจะหมดแล้วอะทำไงดี ก็แตกอะกล้วยตัวหนึ่งอะ
ไม่ชอบเดินในน้ำมันเดินช้าเนาะ
แน่จริงก็ลงมาวัดกันดีวะ โอ้โหสากลงมาเก็บกระสุน ทำไมเป็นกระสุน sniper ล่ะ
มีเขียนอะ
เฮ้ย มีคนข้างล่างด้วย เอาละ ได้เวลาไปยิงคนข้างล่างเอากระสุนละ ไม่สนละ ไม่สนละ เฮ้ย รีบเดินดิ เดินในน้ำมันยากขนาดนั้นสิ โอ้ย ทำไมโดนลาดเนี่ย ลาดคืนบ้าง ขอกระสุนนะครับ เขตโดน เขตโดนตรงไหน มันข้างบนเหรอ
เจอตรงไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้างหน้าเนี่ย ทำไมเก็บกระสุนปืนมาแล้วไม่เพิ่มวะ กระสุนปืนไม่เพิ่ม
เฮ้ยมันโดดลงมาเลยวะโดดลงมาแล้ว
กระสุนไม่พอเล่นอะ เชี่ย
เก็บเกรดแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วเก็บแล้ว เราหนีได้เหรอจริงๆแต่อยากสู้
ตรงนี้กล้วยสองตัว 50มันจุดไฟทำไมวะ
กอดแตกเป็นหนึ่งอะกล้วย
เลือดมันก็ไม่มีอ่ะ
กอดแตกสองอะกล้วย มันโดดลงข้างล่าง เดี๋ยวจะไปฆ่ามัน
ไม่มีสบายทั้งหนาว
มันไปไหนแล้ว
ไม่มีคนขี่สเก็ต
101อะ170กว่า เจ็บมากๆบินเลย โอ้โหบินรอดด้วย
เอ้ย ตรงนี้ลูก
มาวัดกัน
วิ่งมาจากไหนวะโคตรเลือดเลย
มีคนมารับมันอีก สมัยมีไอเทมเคลื่อนที่ปะไม่มีเอามี
มี
อ้าว Goodbye
ทำไมโดนรุม
มันตามอะ
มันมีสเก็ตอ่ะ นี่ไง เฮ้ยเอาสเก็ตมันสเก็ตมัน
20โอ้โห
เอาสเก็ตมัน
มันมีคนยิงอะไม่เอาเลย มีคนมาอีกอ้อ ยิงแม่นกันจังเลยวะ คุณนับถือ ประชด ยิงพากันยิงไม่โดนเลย ยิงภาษาอะไรวะนะ เสียงไม่ยังปกติเนาะ โอเคขึ้นมาดักด้วย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เตรียมไถมึงโดยเฉพาะ โอ้ปืนไหม โอ้ปืนเปลี่ยนดิ โอ้โหไม่มียา
ยังไงที่หนี
โอ้โหมาอีก เฮ้ยปืน
ยังไงยะ
อุ้ย ไม่ตกอ่ะ ไม่ตกอ๋อตกแต่ไม่เป็นไร <coughs> ไอเทมเคลื่อนที่มาค่อยชิวหน่อย อุ้ย อุ้ยอุ้ยข้างหลัง
อะไร
เท่าไหร่ โอ้เหลือ13ขอบคุณครับ AK ดีกว่า AK ดีกว่าเพื่อความสบายใจนะ ปืนรีโหลดครบยัง โอ้ยมือที่3ไปไม่ทัน
ไอ้นี่ด้วยค่ะรอบได้วะเนี่ย มันไม่สู้เลยอ่ะ
เลือดมันไม่มี6
เฮ้ยพี่สองใหม่
ลูก ไม่เอาเลย อันตรายว่ะไม่รู้จักลูกซองที่ไม่เคยเล่น ทำไมพวกนี้ไม่มียาอ๋อนี่ไง
หนึ่งยิงไป ตึงเจ็บละ
โอ้โห ชุบเก็บเพื่อนไปชุบอ่ะ ทำไมมันไปได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเพิ่งรู้
ไม่เห็นเลยอ่ะ
จำแทบไม่ได้เลย ยังจำได้อยู่ว่าหนีอ่ะเดี๋ยว เคยด่ามันมั้งว่าแม่งโกงเกิน ชุบไหนวะ อ๋อ
ไม่ใช่เก่าก่อน
โอ้ยังน็อกอยู่ตัวเธอ
เขตนอนแล้วเขตนอนกูถูกแล้วอ่ะ เฮ้ยสเก็ตบอร์ดเมื่อกี้มีคนวิ่งนะจ๊ะ
สเก็ตบอร์ดมันต้องใช้ช่องปะ เอามันไปไหนแล้วสเก็ตบอร์ด อ๋อไม่ต้องใช้แล้วมันลงไงลงเหมือนกันโอเค เฮ้ยรถกอล์ฟ เพื่อนมัน
เร็วไหม
เพื่อนมันเพื่อนมัน โอ้ยติดอะไรเนี่ย
เออ
AK มันแรงนะจ๊ะ จะพังแล้วด้วยวะ ที่ชุบที่ชุบ
มันเร่ง speed ได้ปะ
โอ้ได้ดีว่ะเออไม่เคยเล่นมั้ง <laughs> ไม่เคยเล่นเลย
จะไปต้องเรียน
หัวไม่แตกใช่ไหมเนี่ย หัวคงไม่แตก
เออลุกขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาเพื่อนๆ
ไม่ยังมีของ ลุกคอยยาน้อยหน่อย ไม่เครียดหรอก
ไปตั้ง15คิดว่าอยู่บนเกาะแน่เลย ปืนกับระเบิดแดน
โอเค ขอกระสุนหน่อย มีกระสุนไหม ไม่มีอะไรเลย
จะเข้าวงต่อแล้วนะ ระเบิดโดดระเบิดวาร์ป อันนี้9 อันเดียว
มี มีกระสุนเยอะไหม
กระสุนมีเยอะเลย ทิ้งให้หมดทุกอย่างเลยก็ได้ โอ้ยเฮียไม่ใช่ปืน <laughs> กดผิดกระสุนอยู่นี่ รถกอล์ฟอะเข้าวงได้นะมา นี่รถกอล์ฟ เขตมา
เขตเรียกละ เขตได้เรากอไปแล้ว
เข้าวงกันเถอะ
ไปเขา
เลือดยังไม่เต็มเลย ข้างบนน่ะโดนเล่นแน่ๆอ่ะถ้าเราไม่ขึ้นข้างบนนี่รถกอล์ฟข้างหน้าเห็นรถกอล์ฟข้างหน้าตรง
เฮ้ย
mark เลย เฮ้ยมีคนโดดข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเขตเลยเขต ก่อแตกแล้วอ่ะ โคตรก่อแตกอ่ะ
ไม่มีปืน
ข้างหลังสมัยยิงอ่ะ ข้างบนนู้นอีกอ่ะ เราโดนล้อม
เฮ้ยมีคนสร้างอันเนี้ย
ใช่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  น็อกหนึ่งโอ้โดน sniper ตรงนี้ตายหมด ใครมาปะไม่ใช่ใช่ไหม ไม่มีใครมาใช่ไหม หนึ่งปั๊มยาก่อน ชิบหายแล้ว รถมาหนึ่ง รถมา101แล้ว140อ่ะ ดาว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  ไม่รอดแล้ว ปั๊มยาเลยปั๊มอันนั้นเลย มีตี้ใหม่มา ตี้ใหม่อยู่ข้างๆทำไม ระวังระวังลงมาลงมาได้ไหม เราอยู่กลางวงเลยดีกว่า มันมาทางเนี้ย มันมาขอบวงอ่ะใครมาด้วยได้ปะ
ตามมาได้ตามมา
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
มัน สมัยไม่มีที่พื้นที่
เจอแล้ว มันอยู่ในบ้านเนี่ย มันอยู่ในบ้านกัน ออกขวาตัวหนึ่ง ออกขวาตัวหนึ่งเอเลน
โอ้ยโดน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 
เจ็บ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  กล้วยเจ็บระวังเอเลนเอาเอเลนก่อน เอเลนหลุดเดียว สวย
น็อกน็อก
กล้วยล้ม
โอ้โห
เหลือข้างหลังเหลือตี้ข้างหลัง ยาทองเต็มเลย ยาทองทั้งสามเลย มันชุบกันอ่ะโอเคอย่าไปหามันเอง มันชุบที่ชุบตรงไหนวะลืม
ตรงนี้เอง
เหลือตัวสุดท้ายแล้วตัวชุบ ไม่เหลืออีกตัวหนึ่ง หลังคา
อะไร
หลังคาเนี่ย
เอาไปละ
เดี๋ยวจัดการมันให้ขอเวลาปั๊มแป๊บ เดี๋ยวตัวสุดท้ายละตัวสุดท้ายมันชุบไม่ทัน อย่าขับรถหนีสิตัวเธอ อย่ายิงไอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเจ็บนะจ๊ะ
ก็แตก
นี่
20เลยอะทุก
20หรอ ไม่รู้ไง
damage เท่าไหร่วะน่ะ
damage 5,200เอง
เราโดนล้อมดิ
เฮ้ เฮ้
เราตายแต่ทำไมเรารอดได้วะ